พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์ทรีนีตี้อาจารย์บีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
เช้าวันนี้ทำไมทีเฟกคึกคักจังอ่ะ
ฮะ ก็มันตีกลับเพราะว่าบรรยากาศของภาพรวมอ่ะภาพรวมของตลาดเอเชียวันนี้มันดีครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเรามันออกแนวเอ่อย่อพักตัว ก็คือจริงๆแล้วคือถ้าถ้าตรงเนี้ยมันมันมันหลุดเนาะมันก็จะเป็นย่อพักตัวแต่จริงๆแนวโน้มใหญ่มันยังขึ้นอยู่พี่จอย เออเดี๋ยวเราไปดูเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
เออจริงๆเนี่ยไอ้แท่งสีแดงๆเนี่ยมันค้ำอยู่นะว่ามันกดว่าย่อพักตัว
อาจารย์บีแชร์หน้าแชร์หน้าจอให้หน่อย
อ๋อเออเนาะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
ไหนแท่งไหนค้ำไหนดูซิ
จึ๊บแป๊บหนึ่งฮะขอแชร์ก่อน
<laughs>
เก้เห็นยัง
อ่ะมาแล้วค่ะ
เก้เห็นยัง เออ เสียงภาพโอเคเนาะได้ยินเนาะ
โอเคค่ะมา
อ่ะ ดูตารางทางซ้ายก่อนนะฮะตารางทางซ้ายเนี่ยก็คือ volume profile ที่เกาะกลุ่มในส่วนของโซนบนที่เขาเทออกมาเนี่ยมันอยู่ตรงแท่งสีแดงเนี่ยฮะที่มันค้ำอยู่คราวนี้เราเห็นวันนี้มัน
อืม
rebound จริงแต่มัน rebound ไม่ได้แข็งแรงนะครับ ก็คือจริงๆมันยังอ่อนแออยู่ นะครับเพราะฉะนั้นคือภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยการเก็งกำไร rebound ตรงนี้ยังคงจะต้องเป็น selective เลือกเป็นตัวเป็นกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มที่ฝรั่งเล่น ก็ฝรั่งเล่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น global play นะครับ domestic ในประเทศเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรเดียมันไม่ค่อยมีมันมันจะอ่อนแอครับคือ rebound ปุ๊บถ้ามันไปไม่ไหวมันจะคว่ำแล้วมันจะลงแรง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคือยังไงก็ต้อง selective นะครับแล้วก็แบงก์ยังเป็นเอ่อ sector หลักหนักนะครับกับ energy ที่ประคับประคองตลาดได้อยู่สอง sector นี้ค่อนข้างใหญ่มันเลยทำให้ตลาดเนี่ยมันประคองได้นะครับคราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูระยะก่อนเนาะอันนี้เดี๋ยวเราย้อนไปดูระยะของการย่อลงมานะครับก็คือตรงนี้เนาะคือจากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดสูงสุดแล้วก็ย่อลงมาเนี่ย สีแดงเนี่ยมันคือการ take profit ที่ระยะของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนที่มันย่อลงมานะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติตรงนี้มันเอาไม่อยู่เนี่ยมันจะลงมา
ค่ะ
test ที่ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ แล้วก็เจ็ดร้อย อันนี้ตัวเลขก็คือเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนเลย
อืม
นะครับเออเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าจะให้สวยแล้วก็ดีแล้วก็แข็งแกร่งแบบตามที่ตลาดต่างประเทศเขาได้เนี่ยก็คือว่ายังไงก็ได้ก็ต้องห้ามหลุดจากไอ้ตรงนี้แล้วอ่ะคือเอ่อเจ็ดหกศูนย์กับประมาณกับเจ็ดหกห้าก็ได้ฮะเลขกลมๆเจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกห้าจะเป็นตัวเลขสำคัญที่ว่าถ้าวันนี้ตลาดมันมันยืนไม่ไหวเนี่ยแสดงว่า พักแน่นอนแล้วตัวเนี้ยเออก็จะออกอาการพักแน่นอนแล้วแต่ว่ายืนไหวตัวนี้จะถือว่าโอเคหลุดไปเนี่ยแก้ตัวเพราะว่าต่างประเทศมันไม่ดีนะครับมันก็เลยตีย้อนกลับขึ้นมาอ่ะ
อืม ค่ะ
feel ประมาณนี้ feel ประมาณนี้เพราะฉะนั้นคือ
อ่า
เรียกว่ายังได้ลุ้นน่ะเพราะว่าฝรั่งเท่านั้นเองนะฮะแค่ฝรั่งเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะเปิดเอ่อตัว summary ให้นะครับพอเรามาทุกครั้งเนี่ยเราก็จะมี summary ให้ดูด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะเจ๊ ก็อันนี้จะเป็นยอดเน็ตของ future นะครับในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ <coughs> ทองแล้วก็ ยู เอส ดี เหมือนเดิมนะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยตอนนี้ฝรั่งกลับมาบู๊เราค่อนข้างมีนัยยะสำคัญพอสมควรนะครับ กองทุนเนี่ยถึงแม้ว่าวันก่อนเนี่ยจะมีการ take ออกไปนะครับ แต่ว่าก็คือซื้อกลับเข้ามาคราวนี้คือเท่ากับว่าตอนนี้ทั้งฝรั่งและกองอ่ะมองขึ้นนะ
อืม
เออเพียงแต่ว่าในส่วนของหุ้นเนี่ยมันจะมีการขายอะไรบ้างถูกไหมฮะ แต่ว่าโดยโดย flow ของของของทาง future เนี่ยมันขัดแย้งกันอยู่ แล้วก็ย่อยเนี่ยเป็นคนเดียวเลยที่ที่ที่กดสะสม short มานะครับ คราวนี้เอ่อถ้าเราดูเพิ่มเติมไปดูทองนะทองก็ต้องเตือนให้ระวังว่าหลังจากนี้ถ้าทองมันยืนไม่อยู่จริงแล้วมันกลับลงแล้วทำ new low เมื่อไหร่เนี่ยทองจะลงแรงนะครับ เพราะว่า smart money เนี่ยทั้งสอง product เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็คือเอ่อ เอส ห้าสิบ เนี่ยมองขึ้นแล้วก็ทองเนี่ยมองลงนะครับ ส่วนตัวเอ่อค่าเงินนะครับ ก็เป็นลักษณะของการแข็งค่านะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นความผิดปกตินะเออโดยโดยภาพรวมตอนนี้ เพราะนั้นคือก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฮะว่าเอ่อมันจะจบการแข่งค่าตรงนี้ยังไงนะครับ ส่วนหุ้นเนี่ยก็กองทุนก็ลดลดสัดส่วนลงมา มีฝรั่งเนี่ยเพิ่งมาเริ่มสะสม ถ้ามุดสังเกตเนี่ยช่วงท้ายๆเนี่ยฝรั่งก็เริ่มสะสมเยอะนะครับ ในส่วนของประมาณสักเอ่อเกือบเดือนที่ผ่านเกือบครึ่งเดือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเออมันจะประมาณเนี้ยนะครับ
อืม
อ่ะพอเราเห็นเห็นภาพทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปนั่งดูในส่วนของตัวตัวแต่ละตัวแต่ละส่วนเนาะอย่างเช่นสมมติเราไปดูในส่วนของ เอส ห้าสิบ เนี่ยเราก็จะได้ bias แล้วก็จะได้เข้าใจใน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 ภาพรวมมัน แล้วก็อย่าลืมฮะคือเราดูในแนวโน้มหลักใหญ่ก่อนเป็นหลักก็คือแนวโน้มใหญ่เนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วมันไม่ได้ลง
ค่ะ
การลงตรงนี้ไม่ได้เสียแนวโน้มเนี่ยทุกครั้งที่กลับตัวเนี่ยมันก็เก็งกำไรได้นะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยเบสเก็งกำไรมาแล้วก็วันนี้ก็คือมาไล่ราคากลับไปแต่ว่าพอเวลามันลงอะครับมันก็จะติดต้านก่อน
อืม
ซึ่งแนวต้านก็จะมีสองอันก็คือแนวทะแยงนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ ก็ต้องมาทดสอบตรงนี้เรื่องปกตินะครับ แล้วก็จะเป็นตรงนี้ทำไมทำไมมันถึงมาคาราคาซังตรงนี้
อืม
เพราะว่าตรงแท่งตรงแนวที่ที่ตรงที่ผมขีดเส้นเนี่ยมันเป็นแนวที่โดนถล่มมาก่อน คือเกมอ่ะมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ สมมุติว่าเวลาเราเดินขึ้นไปแล้ว เราเจอคนทำร้ายอ่ะเราจะขยงหรือว่าเราจะขยาดว่าเฮ้ยพอเราเดินขึ้นมาถึงประมาณชั้นเนี้ยเราจะโดนคนดักทำร้าย คราวนี้คือพอถ้าสมมติเจ๊นึกออกป่ะคือถ้าสมมติคนคนหมู่มากเดินผ่านไปอ่ะคนดักทำร้ายมันก็จะทำร้ายเราไม่ได้
<laughs>
เราก็จะผ่านไปได้อย่างสะดวกโยธินนึกออกป่ะแล้วพอมันผ่านไปได้ทุกคนก็บอกเฮ้ยมันผ่านไปได้แล้วเว้ยก็เลยผ่านไป
อืม
อันนี้คือคือธรรมชาติของจิตวิทยามันเลยคราวนั้นคือพอเวลาขึ้นไปถึงตรงแนวที่โดนทำร้ายเนี่ยก็อ่ะไปก่อนเองไปก่อนไปก่อนอะไรเงี้ยเออคราวนี้พอ
อืม
test มันก็ทำไมมันถึงว่า test ครั้งที่สองครั้งที่สามมันถึงผ่านง่ายกว่า test ครั้งที่หนึ่งพอ test ครั้งที่หนึ่งมันกล้าๆกลัวๆไงนึกออกปะ
อืม
เออมันจะเป็นอย่างนั้น คราวนี้คือสมมติเนี่ยถ้าสมมติวันนี้ขึ้นมาถึงตรงเนี้ยแล้วมันมันแบบว่ามันมีการขายสวนกลับมาอีกทีนึงนะแต่เนี้ยเราต้องมาดูแล้วว่ามันทำเพราะอะไร ซึ่งตอนเนี้ยคนที่ขายคือกองทุนไง คราวนี้สมมติวันนี้กองทุนกลับใจ
อืม
กองทุนไม่ทำอะไรแล้ว หรือว่าเคลียร์ position หมดแล้ว แล้วกลายเป็นว่าสองประสานดันขึ้นนะ มีโอกาสลุ้นกลับขึ้นแล้ว ถ้าอย่างเงี้ยก็จะสูงโอกาสกลับขึ้นก็จะสูงโดยน้ำหนักของตัวหุ้นที่ขึ้นมา แต่ว่าเวลาเราเลือกหุ้นเนี่ยเราก็พยายามเลือกหุ้นที่มันเด่นจริงๆนะครับ
ค่ะ
อย่าไปเลือกหุ้นในฝั่งที่มันอ่อนแอ
อืม
อ่าประมาณนี้
จารย์บีระหว่างที่เราคุยกันนะ
ครับ
ทุกคนเหมือนทุกคนเขาฟังเราอยู่นะเนี่ย
อืม
ขึ้นมาถึงจุดวัดใจพอดีเลย
ใช่ใช่ใช่ซึ่งจุดวัดใจพอดี
เราจะใช้เราจะใช้โพสิเราจะใช้กลยุทธ์ฝั่งไหนดี
ก็จริงๆเนี่ยโดย concept ก็คือถือ long รอปิด เพราะว่าตอนเนี้ยสัญญาณการขายเนี่ยมันยังไม่มา คราวนี้พอเวลามันเข้ามาถึงที่ตรงในส่วนของตรงที่ว่ามันเป็นเอ่อจุดวัดใจใช่ไหมครับสมมติตรงเนี้ยคือโซน
อืม เดี๋ยวนะถือลองรอปิดแปลว่าใครที่ follow long
อืม
จริงๆ follow ได้ตั้งแต่ตอนเช้าเนาะเพราะมันเพิ่งเบรกเนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลองเลยแล้วจะรอผ่าน
จริง
เจ็ดเจ็ดห้า ไม่ทันแล้วเนาะ
ก็ถ้ามันมีสองแบบเจ้ก็คือว่า break out แล้วค่อยกดแต่ว่ากดแล้วเผื่อย่อหน่อยกับอีกอันนึงก็คือรอมันพักครับคือคือพอเราเวลาเราเข้าโซนที่มันจะซื้อใช่ไหมสมมุติว่าตรงเนี้ยคือโซนถ้าผ่านได้มันจะซื้อเนี่ยเรามาดูในภาพย่อยต่อพอภาพย่อยเนี่ยก็คือตอนนี้มันกำลังทดสอบแนวต้านเพราะฉะนั้นคือทดสอบแนวต้านเนี่ยมันจะไปต่อได้เนี่ยคือหนึ่งก็คือคุณต้องผ่าน
อืม
อ่ะพอคุณผ่านคุณก็จะเล่นท่า break out ถูกป่ะ
อืม
แต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเจ้ค่อยรอมาดูว่าตอนย่อลงมาทดสอบตรงเนี้ยแล้วเริ่มทำ invert ไหม
อืม
ไม่ต้องรีบ คือคือคือมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้า day จะสวยเนี่ยหกสิบต้องสวยก่อน หกสิบจะต้อง invert head and shoulder ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นแค่ขาแรกของการขึ้นเอง คราวนี้คือค่าขาเนี้ยขึ้นแล้วไม่ทำ low แล้วค่อยเบรกมันจะเป็น invert ไง สูตรมันจะเป็นอย่างนี้เสมอ
อืม
แต่ว่าพอเราหกสิบเนี่ย ตอนนี้หกสิบเหมือนสวยถูกไหม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิบห้านาทีอาจจะสวยแล้ว
สิบห้านาทีสวยแล้วอืม
เพราะสิบห้านาทีเป็น invert ใช่ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมสิบห้านาทีคือเด้งอย่างนี้ขึ้นมาถูกไหมเจ้ แล้วพักลงแล้วยิงสวนขึ้นไป
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยจุดที่เล่นของท่าเนี้ยตัวที่ง่ายที่สุดคืออะไร ก็คือเล่นตอนที่มันเบรกตรงนี้ไง
ใช่
ขึ้นสามถูกไหม
เออ
เพราะฉะนั้นคือคือคือหนึ่งทุกคนอย่าอย่าอย่าพึ่งแบบว่า ข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมา ยึดก่อน สมมุติว่ากราฟบอกให้เล่นอะไรอะท่าไหนที่เราเล่นแล้วได้ตังค์เยอะที่สุดก็คือขาสาม
อืม
ขาที่ทดสอบแล้วว่าหนึ่งไม่หลุด low ไม่ทำ new low แล้ว แล้วกำลังจะขึ้น
อืม
ตรงนั้นน่ะก็คือจะเป็นจุดที่ stop แล้วสมเหตุสมผลและมีโอกาสที่จะได้ของที่ดีที่สุดถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเจ๊ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ หลักการง่ายๆก็คือว่าเราก็เปลี่ยนใหม่ เช่น สมมติเราบอกว่าโอเคเราดู pattern มันดูยากนะเราก็เปลี่ยนเราเอาใส่อาใส่ Super Trend ก็ได้ หรือว่าใส่ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ indicator อะไรก็ได้ที่เราชอบและถนัดเดี๋ยวนะอ่าโอเค ประมาณนี้ standard นะครับ
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นคือพอพอผมทำลักษณะอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ยเจ๊เห็นปะโอ้เดี๋ยวนะโทษทีผมไปกดผิดเอาใหม่ ไอตัวตอนที่มัน break โวอ่ะมันก็คือเบรกตรงจุดที่มันเป็นขาสามพอดี
อืม
คราวนี้คือพอพอเบรกเนี่ยมันก็อยู่ที่เราแล้วเราจะบริหารจัดการความเสี่ยงไงอันนี้การบ้านเราแล้ว ใช่ไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่นี่คือจุดเข้าที่ดีเพราะฉะนั้นคือถ้าเราทำการบ้านได้ดีเนี่ยเราก็จะไม่เข้าตอนเบรกเราจะเข้าได้ต่ำกว่าเจ็ดเจ็ดศูนย์ซึ่งตอนนี้เรากำไรแล้วแล้วเราก็เตรียม take profit แค่นั้นเอง
อ่า
นี่คือ step ของการการเทรดมันคราวนี้ถ้าสมมติสิบห้านาทีดีแสดงว่าสามนาทีต้องดีมาก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคือพอเราดูสามนาทีเนี่ยเจ้มันคือสูตรของ pattern ที่เราเรียน technical ปกติเลยเพียงแต่ว่าทุกคนก็ลืมหมดเลยพอถึงเวลาเนี่ยลืมเดี๋ยวนะ
ถึงเวลานะนั่งงานมือสั่นไงลืมหมดเลย
ลืมหมดเกลี้ยงเลย เอออะไรเออ feel ประมาณอย่างนั้นก็คือลืมหมดเลยทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสมมติผมบอกว่าไอ้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าเนี่ยก็จะเป็นเดี๋ยวนะครับศูนย์มันใหญ่ดีกว่า บางทีมันตัวเครื่องมือมันโดนบังไปนะครับ อ่ะสมมติตรงเนี้ยผมเปลี่ยนเป็นเจ็ดสิบห้า ใช่ไหมแล้วก็ตึ๊บอ่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสามให้มันใหญ่ๆโตๆจะได้เห็นถามว่ามันเล่นยากยังไงถ้าโดยดูที่แบบว่าเราดูเงี้ยแล้วก็จะบอกว่ารู้งี้อีกแล้ว นึกจะนึกภาพออกเจ คือ
อืม
คือเห็นไหมว่าผมไล่ step ยังไงอ่ะเริ่มต้นก่อนเลยนะ เริ่มต้นอ่ะคือ day นะ
เดย์อ่ะ day ยังไม่ได้เสียทรงยังเป็นขาขึ้น
day เนี่ย ใช่และ day เนี่ยกำลังจะกลับตัวเสร็จแล้วแท่งเมื่อวานเนี่ยมีโอกาสจะกลับตัว
อืม อืม
สิ่งที่เจ้ควรจะทำการบ้านก็คือว่าเปิดเข้าไปทีละนิดนึงเช่นหกสิบ
อ่ะย่อมาทีทีละ time frame นะคุณผู้ชมดูตามเลยนะ
ได้ยัง อ่า
อ่ะ
หกสิบดียังเพราะตอนเพราะว่าเมื่อวานเราอยู่ประมาณแถวๆนี้ถูกป่ะ
เออ
คือหกสิบอ่ะมันไม่ยังไม่สวยเพราะนี่คือขาแรกของหกสิบถูกป่ะ เออแล้วอย่างงี้เอ้ยหกสิบไม่สวยไว้เล่นไม่ได้งั้นก็สิบห้าอ่ะปรับมาสิบห้าสิบห้าเริ่มพอเห็นทรงอย่างเงี้ยคือพอเห็นทรงอย่างเงี้ยนั่นคือหมายความว่าตอนที่แท่งที่มันเบรกตรงเนี้ยขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ยเล่นได้นั่นคือหมายว่าเปิดมาเล่นได้
เออ อืม อืม
อ่าเป็นอย่างนั้นคราวนี้พอสิบห้านาทีบางทีเราบอกว่าเอ้ยไม่ชัดเราใช้ indicator อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้ามันยังไม่ตอบโจทย์งั้นฉันลดไปเลยสามนาทีห้านาทีเล่นได้แน่นอน
อืมอันนี้ TFEX คุณผู้ชมอาจจะต้องใช้
อืม
คือต้องบอกว่าเทคนิคล้วนนะ เวลาที่เราจะวางแผนเทรด
คือคือผมจะบอกว่าผมจะบอกว่าถ้าเราเข้าใจ concept ทั้งหมดแล้วอ่ะจริงๆอ่ะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปนั่ง force ตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะใช้หลักการนี้กับ TFEX หรืออะไรเท่านั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันคือสัจธรรมทางคณิตศาสตร์และวิชาการเจ๊นึกออกปะ
อืม อืม
คือสิ่งที่เรากำลังคุยกันก็คือว่าเราไม่ได้หาจุดที่ดีที่สุดแต่เรากำลังหาจุดที่มันสมเหตุสมผลที่สุดกับการเทรดสั้นกลางยาวโดยการที่ว่าเฮ้ยทำไมเราถึงจะต้องปรับ
อืม
time frame หรือว่าเราจะต้องใช้แนวคิดในการไล่ step นี้ให้เป็นระบบระเบียบขึ้นมาเพราะว่าถ้าสมมติเราทำถูกต้องทั้งหมดเนี่ยโอกาสที่จะถูกมันจะมากกว่าผิด
ค่ะ อืม
นะอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ยเจ๊อย่างเงี้ยเจ๊ take profit แล้วจบแล้วกลับบ้านละนอน
ค่ะ
ถูกไหมเพราะว่าถ้าคุณเทรดถูกคุณจะต้องได้ตังค์เร็ว
เออ ค่ะ
เพราะว่าคุณเทรดคุณเทรดถูกต้องตรงกับ concept ตรงกับกำไรคุณจะได้กำไรเร็ว นี่คือ concept เลยเวลาคนเทรดเนี่ยแต่ถ้าเทรดเสร็จปุ๊บโอ้โหทั้งวันไม่ได้ตังค์งั้นคุณผิดแล้ว
อืม อืม
ถูกไหมเจ๊หรือว่าผ่านระบบเราเนี่ยสามวันต้องได้ตังค์แต่ผ่านไปแล้วสามวันไม่ได้ตังค์นี้คุณผิดแล้วคุณต้องเปลี่ยนตัวเล่นละแสดงว่าเราอาจจะมีกระบวนการใดๆมันผิดอยู่ซึ่งคนเรามันผิดได้
ถูกถูก
มันไม่ใช่หมายความว่าคุณผิดไม่ได้นึกออกไหม
อืม
คือคือกระบวนการในการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยคือมันสามารถที่จะผิดจะพลาดได้แต่ผิดจะพลาดปุ๊บคุณต้องแก้ไขให้ไวหรือกลับตัวให้ไว
ค่ะ
เออมันจะเป็นอย่างนี้
อ่าเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมก็เลยเป็นช่วงที่พยายามเอาเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าสินค้าในตลาดมาฝากคุณผู้ชมเพราะว่าบางทีอ่ะใน
นะครับ อืม อืม
ถ้าหุ้นเทรดได้อันนี้ไม่ไม่ว่ากันแต่ว่าในในบางช่วงบางบางเวลาเนี่ยหุ้นมันเทรดไม่ได้ไงเราเลยต้องมี
อืม
ที เอฟ อี เอ็กซ์ เข้ามาช่วยคุณผู้ชมด้วยนะคะแล้วก็ฟังจากจันบีคือแค่เริ่มต้น ที่ time frame day ก่อนก็ได้แล้วค่อยๆย่อย time frame ไปกำหนดเป็นกลยุทธ์ไปในแต่ละช่วงแต่ละเวลา
ครับ
อย่าแต่ย้ำแต่ย้ำว่าอยากให้มีความรู้ก่อนนะเพราะ
ลองดูลองดู
ที เอฟ อี เอ็กซ์ เขา
<chuckles>
มี leverage ตัวคูณนะมีตัวคูณนะ คูณไปเสร็จคืออันนี้เราจะบอกว่าเนี่ยเล่นเมื่อกี้จารย์บีบอกว่าเนี่ยพอปิดงานตอนเช้านะปิดงานจบเก็บกระเป๋ากลับบ้านได้
อืม
ถ้าเราทำได้มันจบจริงๆนะแต่ถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวพอร์ตระเบิดได้นะถ้าผิดทาง
อืม ใช่มันมันก็ดาบสองคม เพราะฉะนั้นคือเอ่อมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรดีครับมันไม่มีวันที่เรียกว่าช้าหรือสายเนาะถ้าเรายังไม่เข้าใจก็พยายามเรียนรู้มัน
อ่า
แล้วก็คือถ้าใช้ ที เฟก คู่กับการลงทุนในหุ้นปกติอะครับ มันจะ balance กันพอดี
อืม ค่ะ
เออ
มีเทคนิคดีๆแบบนี้คุณผู้ชมติดตามได้นะทุกวันทุกวัน
ครับ อืม
สิบโมงสิบห้าถึง สิบโมงครึ่งวันนี้ทุกทุกวันศุกร์เดี๋ยวเรียนกับจันบีกันค่อยๆฝึกค่อยๆหาแนวทางกันไปนะคะวันนี้ขอบพระคุณจันบีมากค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ